สวัสดีครับ มาดูวิธีการถอดน็อตข้อเหวี่ยงหน้านะครับ เป็นเครื่อง Toyota หนึ่ง เจ แซด นะครับ วางอยู่ใน Mitsu Strada ครับผม มาดูวิธีกันเลยนะครับ ตัวนี้จะใช้บล็อกลมยิงไม่ได้นะครับ เพราะว่าติดคานหน้านะครับ ก็ช่างแต่ละร้านจะมีหลากหลายวิธีการถอดนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีของทางร้านนะครับ ว่าถอดอย่างไรนะครับ เบื้องต้นนะครับ เราถอดสายพานออกก่อนเลยนะครับ ตอนนี้สายพานนั้นได้ปลดออกไปแล้วนะครับ หย่อนไปแล้วนะครับ พอถอดสายพานออกนะครับ เราก็เอาชุดมูเล่หน้าที่มันรูดนะครับ ดึงออกก่อนนะครับปลดสายพานออกแล้วเราดึงมูเล่ที่มันรูดออกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับที่รูดออกนะครับ แล้วเราใช้บล็อกนะครับ รถแต่ละรุ่นแต่ละคันบล็อกจะไม่เท่ากันนะครับ หัวน็อตจะไม่เท่ากันนะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ยี่สิบสองนะครับ เครื่อง Toyota หนึ่ง เจ แซด นะครับ เป็นเบอร์ยี่สิบสองนะครับ เราใช้บล็อกนะครับ เป็นบล็อกด้ามรูดนะครับด้ามแข็งนะครับ ใส่แล้วก็เอาแป๊บต่อนะครับ แล้ววางไว้ตรงคานเลยนะครับ ตรงคานหน้านะครับ เนี่ยครับ แล้วเดี๋ยวเราทำการสตาร์ทนะครับ สตาร์ทตึ๊กเดียวนะครับ ถ้าเรากลัวติดเราถอดปลั๊กจานจ่ายออกเลยนะครับ ถ้าเครื่องติดง่ายนะครับ ถอดปลั๊กจานจ่ายออกนะครับ ตามตำแหน่งเลยนะครับ วางตำแหน่งแล้วสตาร์ทปึ๊กก็ออกเลยนะครับ มาดูครับ สตาร์ท เรียบร้อยนะครับ ถ้าเราก็คลายน็อตออกนะครับ แล้วเราก็ดึงมูเล่ที่เสียออกมาเลยนะครับ การถอดของแต่ละร้านไม่เหมือนกันนะครับ อย่างนี้เขาติดคานหน้านะครับ เราจะใช้บล็อกลมยิงไม่ได้นะครับ ก็ต้องใช้วิธีนี้นะครับ การแน่นของแต่ละน็อตแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันนะครับ บางครั้งอาจจะต้องสตาร์ทหลายครั้งนะครับ ยิ่งเครื่องดีเซลยิ่งแน่นมากเลยนะครับ ตัวนี้ Toyota หนึ่ง เจ แซด เครื่องเบนซินก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ความแน่นพอประมาณนะครับ ดึงออกเบาๆตรงๆนะครับ โยกซ้ายโยกขวานะครับ โยกซ้ายโยกขวาดึงตรงๆนะครับ ถ้าแน่นมากเขาจะมีตัวดูดนะครับ เพราะมูเล่เขามีตำแหน่งให้ดูดอยู่แล้วนะครับ เราดึงซ้ายดึงขวานะครับ ดึงเบาๆนะครับ โยกซ้ายโยกขวานะครับ เขาก็จะออกมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ออกมาเรื่อยๆแล้วนะครับ โยกซ้ายโยกขวานะครับ โยกซ้ายโยกขวาแล้วก็ดึง โยกซ้ายโยกขวาแล้วก็ดึงนะครับ นี่ออกแล้วนะครับอ่าออกมาแล้วครับผม นี่นะครับ มูเล่หน้ารูดนะครับ มูเล่ข้อเหวี่ยงหน้านะครับ ตัวนี้นะครับ พอรูดแล้วก็เกิดปัญหาเรื่องพวงมาลัยหนักนะครับไดชาร์จรูปแบตเตอรี่โชว์นะครับ ไฟไม่ชาร์จ ความร้อนเริ่มจะมีปัญหานะครับ ความร้อนผิดปกตินะครับ ตัวใหม่นะครับ คือตัวนี้นะครับ ได้มาแล้วนะครับ แต่ว่าแผ่นจะใหญ่กว่าด้วย เดี๋ยวต้องไปให้เพื่อนดูให้นะครับว่าเห็นไหมครับ วงนอกใหญ่กว่าใส่ไม่ได้นะครับ ต้องดูให้ดีนะครับก็เดี๋ยวต้องเอาตัวอย่างไปร้านเพื่อนเพราะตัวนี้ไปซื้อกับอู่เพื่อนมานะครับ ต้องใส่เป็นแป้นเล็กนะครับ ถ้าใส่ร่องใหญ่ไม่ได้นะครับ ติดนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าเขาไปล้างกลึงมาหรือเปล่า เพราะว่า วางเครื่องมานะครับ อาจจะไปกลึงล้างมานะครับ เพราะเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะครับ พอเรามาแปลงใส่เครื่องมิตซูสตาร์ด้าอาจจะให้ลงกลึงนะครับ กลึงล้างออกนะครับ ก็จะทำให้ ให้ใส่วางตำแหน่งได้นะครับ อย่างนี้โอกาสที่จะไปให้ลงกลึงกลึงล้างเป็นไปได้เลยนะครับ โอเคนะครับ วิธีถอดน็อตข้อเหวี่ยงหน้านะครับ Toyota หนึ่ง เจ แซด ครับ โอเคครับ